สบายดีสบายดีพี่น้องแคบทางนี่นะทีมงานได้มาเนี่ยทีมงานเก็บเพชรคมได้มาเน,นี่ยนะเขาปลาพี่น้องแดดไป<อ><ม>เ,เตรียมชุดด้วมาได้มือผ้าแห้งจับชุดขาวมาเลยแลนเลยสวยตานาผมพวีพี่น้อง <c oughs> มือดวงตาตู่ตาโป้ได้พี่น้อเพราะว่ามาแต่ดำหนา้า <c oughs> มือก่อนมือแห้งเก็บเพชรคมนอนตื่นสวยสกมพุกสกม ปลาพี่น้องอยากไปได้แคมทางไปในปลาบีกพี่น้องเพราะว่าเห็ดคมมันออกรลายพี่น้องอยากไปปลาบีกได้เพิ่อสีหอไกลๆปลาบีกตัวนี้แล้วว่ะปลาบีกตัวนี้แล้วปลาบีกทางไม่เลียมพี่น้องเาคนนักเล่กันปลาเยอะแคมทางได้เนี่ยปลาอันขามไปปลาบีกตัวนี่นะพี่น้องลุยลุยพี่น้องพี่น้องขามะพร้าวพี่ มาเก็บเห็ดคมอยู่ปลาบิ๊กเลยเนะี่ยสักคอมส่วนมา,มาตื่นสวยไหมสวย <laughs> ยับลอยๆเป็นสีลอยแต่กันยังไหวสู้พี่น้องเ,อเพื่อปากและท้องไปไปขับป่าเด้เด้อพี่น้อง ปลาบิ <muitas> <arias> ๊กเด่นได้ประเด็นก็บมะลุนน้ำกันได้บรได้ก็บมะลุนน้ำกันเด้อพี่น้องใอรได้ยินแต่กจว่าเห็ดคมออกไายกันลุยกันเด้อพี่น้องปวดปวดปวดเด้อพี่น้องปวกไปพี่น้องสะคอมเห็นแหละนี่เฮ็ดผงคมหรือเปล่าเฮ้ย พี่น้องท่าอิดหน่อยยางไปในแข็มอันนั้นนอปานนี้นะกลับไปรถมาอีกมันบ่มีนะฮะเปลี่ยนสถานที่นี่ไปน,น,นี่พี่น้องมันอยู่ในโกนโพเนเห็นเด้พี่น้องนี่เฮ็ดผงคมเหมือนถ้าต้องตุ่มซะก่อนนะพี่น้องตุม่มไม่ลายหนาทำเบียใครมันคุ้มแห้งมันคมแห้งน้ำตีนมันเด้อพี่น้องนี่เนาะ นี่เก็ได้ได้พี่น้องนี่เมื่อตุ่มตุต่มไม่ร้ายหนาแล้วพี่น้องสารเลมันคมแหง้งดอกมันอย่านี้แหละสนละะีน่ะไม่สีเทาแล้วบ่ไปไปหาสะคอมสะคอมกับวะสะ,ออสะอคอมเพาะใช่เลยเพาะดูดูเลยนางคนมาน,นางมานกูโมูนี่คนมาน เอ้ยมันสวยคนสวย,ยสักนะเอ้ยทาเินล, <g ười> ลงตัวเองแหงรใ, <g ười> ใช่เพราะว่ามันมักไม้ความง,า,งามคนนะเอ้เฟินนห <g ười> ลงตัวเองแหงรหนักจาก <g ười> เพ็รสิบากะเล้หนอกจากเน่เ่เน่ ไปรัดแล้วแม่ตีนนี่พี่น้องตัวนี้พอเบิง้งพอดีนุมน่มๆด้วยพี่น้องนี่จ้านอ้อพออีกแล้วตัวนี้ปุ่มหมักยายได้แล้วพี่น้องนี่เป็นปุ่มอยูะ เก็บ<ไ>เป็นเก็บโมเมนต์สไลด์เห็นดอกเจ๊ไก่พันเห็นนี่ปุ่มหมักไงได้พี่น้องสวยงามเฮ็ดผงขมพี่น้องน,น,นี่น,น,น้องมาสามคนเด้อวันนี้น้องมาสามคนวันนี้มันออกในปลาบิ๊กเด้อพี่น้อง นี่ลุยไปอย่างอันนี้แล้วของแสแหละนะใส่ทุอ่งอย่างม,มาหน่ะพาเอาเพราะว่าตื่นซัวเดี๋ยวเดี๋ยวเพี่งมามเอาเครื่องอยู่พี่หึนงัว <laughs> มาสะคอมพี่น้องอนั่งพอดอกผลีผลีดอกจุมจ่มๆนี่พี่น้องนี่จังแสจุมม่มๆน,น้อย มันชุ่มอยู่แล้วแต่มันชุ่มป่ะเขาปลาจะว่ามีอยู่ดิะไม่ออกตามกบดีไม่ออกตามกบดีนางวานั่งพอเห็นใช่อุ้ยตัวเห่ะยบื่อนกจะเคลียรน่อนพี่ใช่คือบ่อเห็นนี่เก็บเอาอุ้ยพี่ทางพี่ เห็นทั้งในพี่เฮ้ยนี่พี่น <ừ> ้อง <N ì, S 2> มันกับเป็นมูขึ้เดียวก็เพชรปวกแต่ว่ามันมัหนาตื่นเต้นเอาเพชรปวกบันไดอเอาแก,ก็บเยียบป้ลแล้วชทางตีนอูมีตาหามีแววั้ยแก็บหลอดทำไมอ่ะทำไมก็ต้องอีลยอีเรือก็อื้อ <ừ> <laughs> อใครมาหรือยังทำไมไม่เห็นดอกขนาดนี่พี่น้องออีกแล้วนี่มาดอกนี้อีกพี่น้องดอกนมนี่มาตอนนี้เนาะ hết đi lẹo nữa phep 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 mày phep nữa phep nữa phep nữa มันดอกนี่จ้านี่นะนาคงคอมมดมมาทางนะั้เดซสุดเจออีกแล้วเ,ออาาเป็นได้ได้พีนอ้องพี่น่อนี่นี่ <c oughs> เอาเอาเอาโดดอดด้เอาเอาเอาปรนเ็นเห็ดดอกนึงงน่ะนะ เดเป็นโดนดินเป็นค่อยเดินปจนโตลูกได้มเอ้าลูกได้ละบ่เอ้าคุบคุบคคุบเพียงมันเพียงไม่รู้แตนบอไม่แมนเมงวันวันบ่อ้าตาย นี่พี่น้อ,องมาตัวนี้ในหูปุักดอกนุ่มๆได้พี่น้องสองดอกเจียพี่น้องมาตัวนี้อีกเยอะแยะเลยตัวนี้หนึ่งจัดดอกเสองสามสี่จักแล้ว หาดอกพี่น้องนี่หาดอกตัวนี้นะพี่น้องสลาบพออีกแล้วนี่แต่ว่าตัวนี้มันใหญ่นะมันจักเท่าแหละน้องพี่น้องมาดอกนี้อีกนี่พี่น้องพี่น้อง ต้นี้อีกพี่น้องนี่ต้นนี้อีกหาที่พวกแยงน่อยกับให้มันนุอีกพี่น้องลูกคืนน่าเลยพ่ออีกแล้วพี่น้องน,น้ำบอกพี่น้องน,น้ำ <c oughs> ได้ทางนั้นเอาเฮ็ดในปานน้ำน,นี่พี่น้องดอกเดียวดอกใหญ่ ดอกบานเป็นได้ทางนั่นน่ะมันกอหัวนี่น้องพี่น้องดอกนี้จ้าดอกนี้จ้านี่พี่น้องต้นนี้ช่อดอกนี่น้องพี่น้องไอ้ดอกฮักมึงอันดอกยางนี่พี่น้อง หัวกินมันแต่ไหนมาดอกนี้อีกดอกนี้จ้านี่นี่น้ำน้ำกอหัวเลยพี่น้องเยพากันนี่พี่น้องโอ้ยดอกใหญ่เลยพี่น้องดอกนี้นะนี่ พี่น้องดอกย้ายใหญ่เอาไม้เอาก่อนเอาไม้ก่อนแล้วว่าสิฮะนี่พี่น้องมันเป็นเสือแบบนี้เนาะนี่เป็นงูตุ้มเฮงเนาะพี่น้องผู้ใดมีผู้ใดเย็ดกินกะเอาไปตุ้มเฮงก็เจ้าวะวตีนคมควาดอกเบอร์ไก ถ้าฮ่าต้มเพิ่มกับใบข้นไปไหนพี่น้องมันกับใครข้มคือมาละคือมาหาเลยเนาะต้มอะยามันออกต้มเพิ่มต้มซ้ำสีหนำก็ได้พี่น้องนี่พลอยเกล้วพี่น้องเป็นปูได้ไหมนี่นะมาเนี่ยเป็นปูมีใยเลยนี่สังหารมันสังหารมันพี่น้องนี่มาดอกนี่อีกดอกนี่ดอกเถาพี่น้องเถาก็เอานี่เนาะ ปะน้าพี่น้องหารหล่อเก็บออกไปนะหาร์ดโหลดเ,งงเห็นแล้วพี่น้องเห็นแล้วเห็นแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วดอกนึงเดี๋ยนึงฮาสิหล่อเก็บออกไปหาร์ดโหลดนะนี่พี่น้องมาหอดโหลดเนานนะดูสักคอมมามาโซ่ผนงานอันนี้ของไกลเพิ่น พ่อแกงมาเบิ่งของแสละใช้ทั้งอย่างนี่พี่น้องพ่อแกงคือกันมาเบิ่งของสะคอมคนได้ร้ายก็มูได้พี่น้องเต็มเข้าอุขึ้นงาลองดูค่ะได้จระซิงามเลยห้ากิโมาเออเฟิรนวานดะวหยุงวะแล้ววายุงพี่น้องเบิ่งคัวตอนหมุน ตา่างกันมากกับตอนน้ำตอนมากกับตัวเมือ่อปวกมาปรวกพบเค่นะพี่น้องสำหรับลิมนีก้กับบ่มียิงร้านเอาไว้พอกันใหม่คลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแสตลไห์เนเตอร์บายบายสบายดี